ซึ่งตอนนี้ Allain ได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปแล้ว เขาจำได้แค่เพียงว่า Shadow Hands คือองค์กรที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และเขามีหน้าที่ต้องตอบแทน บนเส้นทางอันมืดมนนั้น Allain ก็เริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ถูกต้องในจิตใจ เขาจึงวางแผนที่จะหลบหนีออกจากองค์กร แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะเมื่อถูก Allain ทรยศองค์กรจึงได้ส่งทีมนักฆ่าให้ออกตามล่าเขา ซึ่งนำทีมโดยเฟเรส มือสังหารเพชฌฆาตแห่ง Shadow Hands ในขณะเดียวกัน Butterfly ที่ตามหาผู้ใช้มนต์ดำก็มาถึงเมืองกาเซลทำให้เธอได้พบกับ Allain และแล้วสายสัมพันธ์ครั้งใหม่ของทั้งสอง จึงค่อยๆเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง Allain มี skill การต่อสู้ที่น่าสนใจ โดย Ultimate Skill ของเขาคือ Death at Sunset ซึ่งเป็นการหายตัวพร้อมล็อกเป้าใส่ศัตรู แล้วโผล่ออกมาสร้างความเสียหายจริงเป็นวงกว้าง เป็น skill เปิดไฟที่ทำให้คู่ต่อสู้วงแตกกันเลยทีเดียว ส่วน skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา คงต้องยกให้การประสานระหว่าง skill ติดตัวอย่าง Howling Sword และ skill Meteor Strike ที่จะกระหน่ำฟาดฟันใส่คู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งสร้างความเสียหายกายภาพ เวท และความเสียหายจริง พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกกันหน่อยนะครับว่า ใครคือฮีโร่ในดวงใจของคุณ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด